ตอนป่าน่ากลัวจัง
วันนี้อากาศดี เด็กๆกำลังเล่นอยู่ในทุ่งหญ้า
อะอะ
ติ๊กกี้ให้ฉันเล่นว่าวด้วยดิ
รอฉันด้วย
เก่งจริงจับให้ได้ด
ฉันเหนื่อยแล้วอะ
ิ
ฮะ ลมแรงจังเลยอ่ะ
ฮะฮะฮะโอ้โอ้โอ้
เจ้าชายติ๊กกี้ เจ้าชายติ๊กกี้กำลังขึ้นไปสูงแล้วฮะเจ้าชายติ๊กกี้
ฮะ
อา
ได้ตัวแล้ว
อี
จับได้จับได้ว้าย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 
เจ้าว่าวน้อยเจ้าว่าวน้อยกลับมาก่อนเจ้าว่าวน้อย
ฮะ ฮะฮะอะฮะเออฮะ
มันไปแล้วอ่ะ
ไปไม่ได้แล้วนะ
ใช่แล้ว
มีอะไรเหรอ
มีว่าวอยู่ตรงนั้นน่ะ
นายจะบอกว่าไม่เคยได้ยินเรื่องป่านั่นเหรอในนั้นมีต้นไม้แปลกๆนานมาแล้วมันเคยเป็นสีเขียวเหมือนต้นไม้ต้นอื่นๆแต่แล้วใบร่วงตายทั้งต้นและตั้งแต่นั้นมาก็มีเสียงร้องโหยหวนน่ากลัวดังออกมาจากมันด้วยนะ
เออเออ เออไบร
น่ากลัวสุดๆเลย
โอ้โถเอ้ยติ๊กกี้เลิกหลอกแบมเบิลได้แล้ว
มันเป็นเรื่องจริงนะ
ใช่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 
ตอนกลางคืนเสียงเหมือนอสูรร้องคราง
ฉันกลัว
ใจเย็นๆนะแบมเบิลเรื่องแบบนั้นนะไม่มีจริงหรอกโถไร้สาระ
ฉันกลัว
ฮะเหมาะกับนายแล้ว บาบูไปกันเถอะ
บลายนายคิดว่าติ๊กกี้พูดเรื่องจริงไหม
อืม ไม่มีทางหรอก
อ๋อ
บรายแบมเบิ
แม่
ล
แม่ครับ
ครับ
<laughs> ไงจ้าเด็กๆทางนี้จ้า
แม่ครับ
แม่ครับ
<laughs>
แม่ครับ
แม่ครับ
อืมวันนี้แม่เก็บแครอทมาแบมเบิลลูกช่วยเอาไปให้ไวโอเลตทีได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับได้ครับ
อืมเก่งมากจ้ะลูกอ่ะ
อ่าแบมเบิลให้ฉันทำให้ไหม
ไม่เป็นไรฉันทำเองได้
อ้อ
ฮะฮะเจ้าผีเสื้อ เฮ้ย ฮะอ๋อ เฮ้ย เจ้าผีเสื้อ ฮะ อะไรอะ ฮะ ฮะ อ้า เราต้องกล้าหาญสิแล้วเอาแครอทไปส่ง ฮะ ไม่รู้ว่าต้นนี้หรือเปล่าที่ติ๊กกี้พูดถึงน่ะ ฮะ มีใครอยู่ไหม สวัสดี อะ เฮ้ยติ๊กกี้ชอบหลอกเราอยู่เรื่อยเลยอะ ใครอะ นั่นใคร แม่ครับ ไวโอเลต
ยะ
ไวโอเลตเธอต้องช่วยฉันนะ
ยะฮะ
รีบปิดประตูเร็ว
ฮะ เอ๊ะ แบมเบิลท่าทางเหมือนเธอกลัวมีอะไรเหรอ
ฉันฉันควรจะเอาแครอทมาให้มากกว่านี้ นี่เป็นนี่เป็นแค่ที่เหลือ นอกนั้นถูกปีศาจกินหมดแล้ว
ปีศาจเหรอ <laughs> โธ่เอ้ยแบมเบิลไม่มีปีศาจอะไรนั่นหรอกนะ
ฮะ มีจริงๆนะฉันได้ยินเสียงร้องของมันในป่า
ฮะ มาแล้วค่ะสักครู่นะคะ เอ๊ะอืม
เอ๊ะ ฉันเองบาย
อะ ฮะเธอก็เอาแครอทมาให้ฉันเหมือนกันเหรอไบร
ฮะ ใช่แล้วล่ะ
ไบรท์ติ๊กกี้ไม่ได้โกหกนะมีปีศาจอยู่จริงๆนายเห็นหรือเปล่า
อืม ฉันเห็นแค่แครอทที่นายทำตกอ่ะ
ฉันบอกเขาแล้วว่าไม่มีปีศาจแบมเบิลเธอแค่หลอกตัวเองให้กลัว
ฮะ แต่ฉันรู้อะฉันได้ยินบางอย่างในป่านั่นนะมันเป็นเสียงแปลกๆมากเลยอะ
ฮะ อาจจะเป็นเสียงลมในต้นไม้ แบมเบิลนายคิดมากเกินไปแล้วนะ
อืม
อืมอ๋อ
ไวโอเลตเราต้องกลับบ้านก่อนนะ
อืมจ้า
แบมเบิลเอาตะกร้ามาแล้วก็ไปกันเถอะ
อ๋อ ฮะอ๋อตะกร้าอยู่ไหนนะ ไบรท์เรากลับบ้านทางอื่นดีไหมอะ
อืม ไม่ต้องห่วงหน้าแบมเบิลฉันอยู่กับนายนะมาเถอะนะ
อ๋อ อืม
แบมเบิลดูสิหน้าตะกร้าเราอะ
อ่ะเดี๋ยวสิไบรท์
<laughs>
ฮะ
แบมเบิลมาช่วยฉันหน่อยเด้
ฮะ
ไม่ต้องกลัวมานี่เราเข้า เฮ้ยจับได้แล้ว ไง
ฉันตาบอดแล้ว
อ๋อ
ปีศาจจับฉันได้แล้วใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยไบรท์แม่ครับ
โอ้ย
ไบรท์
แบมเบิลอย่าร้องดินายต้องกล้าหาญดูสิที่นี่ไม่มีปีศาจสักหน่อยไม่เห็นเป็นไรเลย
ไบรท์ไบรท์ฟังสิ
อืม แบมเบิลนายแค่ทำให้ตัวเองกลัวนายยังกลัวอยู่อีกเหรอไม่มีปีศาจสักหน่อยดูสิ
นายแน่ใจนะ
แน่สิต่อให้มีปีศาจฉันก็ไม่กลัวมันหรอกเหรอ
อ้าวปีศาจปีศาจร้าย
แบมเบิล เฮ้ย งือ บางทีเขาอาจจะพูดถูกก็ได้ แบมเบิลคอยฉันด้วย
เออมันตามเรามาแล้ว
เฮ้คอยดูนี่นะ
ฮะ ฮะ
ฮะฮะ
อืม
อยู่ไหน
เอออยู่นู่น ฮะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
มี
ฮะ
มีปีศาจอ่ะ
ฮะ
มันอยู่ข้างต้นไม้แห้งๆนั่นน่ะ
ฉันก็บอกแล้วว่ามีปีศาจ
ฮะ ฉันไม่เชื่อหรอกนะ งั้นก็พาฉันไปดูดีไหม
เราไม่กลับเข้าไปหรอก
ไม่เอาไม่เอา
ไปกันเถอะนะเราไปหลายคนมันจับเราไม่ได้แล้วแบมเบอร์บาบูไปกันเถอะเร็วเข้า
ฉันจะไปตามโค้ชแม็กนะ
ฉันควรทำไงดีอยู่คนเดียว
แบมเบอร์เร็วเข้า
คอยด้วย
ฮะเฮ้ยแบมเบิล ฮะ มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในต้นไม้ที่ถูกสาปนั่นน่ะ
เฮ้ยมาเถอะมาเถอะมา
มันทำเสียงวูวูวูน่ากลัวแบบนี้
ฉันอยากเห็นปีศาจตัวนี้หน้าตาเป็นยังไง
เดี๋ยวสิวิก
ปีศาจอยู่ในนั้นหรือเปล่าปีศาจ
ปีศาจ
ไม่อยากเชื่อว่าพวกนายจะเชื่อ
เฮ้ยวิกอย่าทำให้เรากลัวแบบนี้
ที่นี่ไม่มีปีศาจหรอกนะ
ปีศาจมา
นี่รอฉันด้วย เฮ้ยเฮ้ยไว้เฮ้ยโค้ชแม็ก
เอ๊ะเด็กๆออกมาทำอะไรกันที่นี่
ที่นั่นมีปีศาจครับ
ครูครับระวังนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้ว
อีกแล้ว
อ๋อ เด็กๆมานี่เดี๋ยวสิ
ฮะ
ครูรู้ว่ามันคือเสียงอะไร ดูสิ
ฮะ
เห็นรูในต้นไม้พวกนี้ไหม พอลมพัดเข้าไปในต้นไม้มันจะพัดผ่านทางรูเหล่านี้ทำให้เกิดเสียงวู่วู่เหมือนฟลุตไงล่ะ
ฟลุตยักษ์นั่นเหรอครับ
เหรอ
ใช่แล้วล่ะ
หืม
เออเด็กๆไม่ต้องกลัวนะเชื่อครูสิทุกเสียงที่เกิดย่อมมีเหตุผลมามาดูกัน
ฮะ
หืม นี่มันอะไรเนี่ย
ฮะอะไรเหรอครับ
ข้างบนนั่น
ฮะ
ฮะนั่นมันบรายดูสินั่นไง
อืมเฮ้ยนั่นว่าวนี่
ขึ้นไปเลยไม่ต้องกลัว
ครับ ทีนี้เราจะได้ว่าวคืนแล้ว ได้แล้วล่ะ
เป็นไงล่ะทีนี้ทุกคนก็เรียนรู้กันแล้วใช่ไหม
อืมรู้แล้วครับ
หวัดดีเพื่อนๆ โลกเรามีอะไรแปลกๆและน่ากลัวเยอะแยะ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ มันจะทำให้เรามีโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะครับ บ๊ายบาย